ฝากบอก น้องๆเด็กๆที่เรียกพี่ว่าลุงด้วยนะ ว่า พี่ยังไม่ใช่ลุง เพราะว่าพี่ยังไม่แก่ขนาดนั้น ทำไมถึงไม่ใช่ลุงพี่จะบอกแค่รอบเดียว และจะให้ดูแค่รอบเดียวว่าทำไมห้ามเรียกลุง ดูนะ เนี่ยเห็นอะไรไหม ผมพี่ยังขึ้นไม่หมดเลย เห็นไหม เนี่ย ผมยังขึ้นไม่หมดเลยจะเรียกลุงได้ไงนะ ดูดู เห็นไหมเนี่ย ลูกผมเพิ่งขึ้นน่ะ เห็นไหมเนี่ย ลูกผมเพิ่งขึ้นน่ะ เห็นไหม ดู